สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับช่องพากินพาเที่ยวเนาะ มื้อนี้กะสาวลักก็มีโอกาสได้มาก้นมันซ่วยเอื้อยเนาะทุกคน อยู่ที่สวนเพิ่นเนาะนี่เนาะ ให้เบิ่งฮอบๆ เลย สวนมัน มีหมากนัดพร้อมหลายอย่าง ทุกคน อันนี้เพิ่นขุดก้นแล้ว แล้วก็มาฟาง ฟาง มันห้าวละตักมัน ซ้ำฮังเผิ้งมันตอม ท่านผู้ชมยินบ่เสียงมันพู้นนะ โอ้ ฮังเผิ้งฮังนี้ เออ เข้าเบิ่งใกล้ๆ นี่ ถ่ายตอนนั้น เป็นฮังพู้นแหละนี่ เพิ่นหอม ว้าว เพิ่นหอม เพิ่นตอม ฮังเผิ้งฮังนี้มันอยู่นี่หมด หอมมันนี่ กำลังเก็บใส่เป๋า เพิ่นหอมมันตอม เพิ่นได้ฮังหนึ่ง ขนาดเอาอันมันออกหมดแล้วยังตอม หอมแฮง ฟังเสียงซ้ำละฮังเผิ้งฮังเป็นหมู่ ซ้ำแมงวัน